โอ้โห ใครจะไปเชื่อคะว่ากฎแข่งวอลเลย์บอลโลกมันจะยิบย่อยได้ขนาดนี้ คือแบบอ่านแล้วตาแตกสุดๆอะ
จริง คือแบบนี่ไปส่องมาจากเอกสาร FIVB ของจริงเลยนะ แล้วก็มีคลิปจาก ASEAN Comments ช่อง Volleyball Channel ด้วย ที่เขาเอ่อวิเคราะห์ U ยี่สิบเอ็ด ไทยอะครับ
อือหือ
บวกกับข่าวจากหลายที่เลย ฐานเศรษฐกิจ กรุงเทพธุรกิจ พี พี ที วี สื่อเวียดนามตุยแจ๋อีก คือคัดมันเน้น ๆ เลยครับ
มา วันนี้เรามาเมาส์แตกเรื่องวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่อินโดกัน ไฮไลท์เด็ดสุดคือพรุ่งนี้เลย
ใช่
ไทยเจอเจ้าภาพอินโดนีเซีย
<laughs> เอาจริงดิ ศุกร์ สิบห้า สิงหานี้ สองทุ่มตรง ต้องล็อกคิวรอเลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับ แต่ก่อนจะไปถึงแมตช์นะ ขอเมาส์เรื่องกฎก่อนได้ปะคือมันพีคมาก
เอาเลยเลย
เรื่องทีมเนี่ยนะ ส่งชื่อได้ สิบสองถึงสิบสี่ คนเอ่อแต่รวมสตาฟโค้ชหมอนักกายภาพที่ FIVB เขารับรองอะนะ ห้ามเกิน ยี่สิบ คนเป๊ะ เป๊ะๆเลย
โห
แล้วคนนั่งข้างสนามอะได้แค่ผู้เล่นที่ลงทะเบียน โค้ชแล้วก็ทีมงานอีกไม่เกิน สี่ คน
แค่นั้นเองเหรอ ใช่ ผู้จัดการทีมนี่นั่งไม่ได้นะจ๊ะ
เฮ้ย จริงดิ เกินไปปะ แล้วเรื่องชุดแข่งอะคะ เห็นว่าเยอะเหมือนกัน
หู อันนี้ก็โคตรเยอะ ต้องเตรียมอย่างน้อย สาม ชุด สาม สี
สามชุดเลย
ใช่ ขาว หนึ่ง ชุด แล้วก็สีเข้มอีก สอง ชุด ต้องต่างกันชัดๆเลยนะ เขาบอกว่าเผื่อถ่ายทอดสดกัน สี่ ทีมซ้ำกันไง
โอ้
แล้วเบอร์เสื้อนะ โคตรใหญ่ ด้านหน้าต้อง สิบห้า เซน ด้านหลัง ยี่สิบ เซน สีต้องตัดกับเสื้อชัด
ละเอียดเกิน
ๆ ยังไม่หมด โลโก้แบรนด์เสื้อผ้า เล็กนิดเดียว ห้ามเกิน สามสิบ ตารางเซนติเมตร ทั้งเสื้อกางเกงถุงเท้า
ว้ายเล็กมาก <laughs> คุมเข้มเบอร์นั้นเลย แล้วสปอนเซอร์ล่ะคะติดได้เยอะไหม
สปอนเซอร์เหรอ ได้แค่ สาม ราย แล้วต้องขอ FIVB ก่อนด้วยนะ พื้นที่ก็จำกัดสุดๆอะหน้าอกไม่เกิน สามร้อย ตารางเซนติเมตร แขนเสื้อข้างละ ห้าสิบ ตารางเซน
โห น้อยมาก
อาจจะแบบเผื่อพื้นที่ให้สปอนเซอร์หลักของ FIVB เองเด่นๆ ด้วยมั้งครับ อันนี้เดานะ
แล้วโค้ชทีมงานก็ต้องเป๊ะ
ชุดวอร์มทีม หรือไม่ก็ใส่สูทผูกไทเลย
โห ไม่ไหวแล้ว ละเอียดยิบจริง ๆ แล้วเรื่องสนามล่ะคะ มีกฎโหดๆอีกปะ
สนามก็เป๊ะเหมือนกันครับ พื้นที่รวมเขต free zone กว้าง สามสิบสี่ เมตร ยาว สิบเก้า เมตร เพดานต้องสูงอย่างน้อย สิบสองจุดห้า เมตร ห้ามมีอะไรห้อยลงมาเลย
ว้าว
พื้นสนามก็ต้องเป็นไม้หรือวัสดุสังเคราะห์ที่ FIVB รับรองเท่านั้นนะ ไฟก็ต้องสว่าง พันห้าร้อย ลักซ์ แต่ห้ามแยงตา ต้องสม่ำเสมอทั่วสนามด้วย คือทุกอย่างต้องเป๊ะตามมาตรฐานสากลสุดๆ
นอกจากกฎจะเข้มข้นแล้ว วิธีจัดอันดับรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็ซับซ้อนไม่แพ้กันเลยนะ โดยเฉพาะเวลาคะแนนเท่ากันเนี่ย เขาทำไงนะ
อ๋อ อันดับแรกเลยดูคะแนนก่อนครับ ชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ได้ สาม แต้มเต็ม ๆ ไปเลย ถ้าชนะ สามสอง ได้ สอง แต้ม แต่ที่พีคคือแพ้ สองสาม เนี่ยยังได้ หนึ่ง แต้มปลอบใจนะ
อืม แพ้ก็ได้แต้มเหรอ จริงดิ
ใช่ แต่ถ้าแพ้ขาด ศูนย์ ต่อ สาม หรือ หนึ่ง ต่อ สาม ก็คือ ศูนย์ แต้มไม่ได้อะไรเลย
เอ้า แล้วถ้า ถ้าคะแนนเท่ากันอีกล่ะ ทำไงต่อ ซับซ้อนไปอีก
สเต็ปสองครับ ดูอัตราส่วนเซตหรือ set ratio เอาเซตที่ทีมเราได้หารด้วยเซตที่เสีย ใครเยอะกว่าก็อันดับดีกว่าไป เอาไปดูอัตราส่วนแต้มหรือ point ratio ครับ เอาแต้มทั้งหมดที่ได้ หารด้วยแต้มทั้งหมดที่เสีย
โอ้โห
ถ้าถ้ามันยังเท่ากันหมดทุกอย่างอีก ซึ่งยากมากๆมากๆนะ เขาถึงจะไปดูผลเจอกันล่าสุดหรือ head to head ใครชนะแมตช์นั้นก็ได้อันดับดีกว่าไปเลย จบ
โอ้โห คิดตามแล้วแอบมือเลยค่ะ <laughs> แต่พอพูดถึงแมตช์สำคัญ พรุ่งนี้ก็มีคู่หยุดโลกเลย ไทยเจออินโด ยู ยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ล่าสุดคือแพ้รอบ สิบหก ทีมมาทั้งคู่ใช่ปะคะ
ใช่ครับ ไทยเราแพ้จีน ศูนย์สาม ส่วนอินโดนีเซียเจ้าภาพ แพ้อิตาลี หนึ่งสาม ก็เลยต้องโคจรมาเจอกันเองในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก
อ๋อ
แข่งพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองทุ่มตรงเวลาบ้านเรา ดูสดได้ทาง วี บี ที วี ครับผม
อืม แมตช์นี้สำคัญมากเลยสิ ชี้ชะตาอันดับเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ใครชนะก็ได้ไปลุ้นอันดับที่ดีกว่า อันดับ เก้าถึงสิบสอง ส่วนทีมแพ้ก็ต้องยอมรับอันดับต่ำลงไป คือ สิบสามถึงสิบหก
น่าสนใจมากตรงที่เราต้องเจอเจ้าภาพนี่แหละ อินโดเสียงเชียร์กระหึ่มแน่ๆสนามก็คุ้นกว่าด้วย แต่ทีมไทยเราก็เก๋กว่านะ ประสบการณ์ระดับนานาชาติน่าจะเยอะกว่า ระบบทีมน่าจะดีกว่าด้วย อันนี้ตามที่หลาย ๆ บทวิเคราะห์เขาว่ากันมานะคะ
ใช่เลยครับ ทีนี้มาเจาะทีมไทย ยู ยี่สิบเอ็ด กันหน่อย จากคลิปวิเคราะห์ช่อง Volleyball Channel ที่ไปดูมานะ มือเซตเนี่ย ตัวหลักน่าจะเป็นเนยกนกพร แต่ก็อาจจะมีชมพู่วรัตยาที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆเอาลงมาเปลี่ยนเกมบล็อกได้
ว้าว สูงมาก แต่ที่น่าห่วงคือหัวเสานี่สิ เฟิร์นวริศราตัวเก่งเราเลย แต่ประเด็นคือแทบไม่ได้ซ้อมกับทีมชุดนี้เลยนะ จะจูนทันแมตช์พรุ่งนี้เลยเหรอคะ นี่คือคำถามใหญ่เลยนะ
นั่นน่ะสิครับ ก็น่าคิดอยู่ แต่ก็มีไอซ์ขวัญนภัสที่เขาว่าเล่นฉลาด บอลรับดี กับบีมกาญจนาที่อาจจะสลับลงมาช่วยได้
อืม ส่วนบอลเร็วก็มีน้ำฝนทิพย์สุดา จูภัทราวดี สองคนนี้คล่องเสิร์ฟดีด้วย แล้วก็มีเปียโนนัชริกาที่ข้ามรุ่นมาจาก ยู สิบเก้า เลยนะ
โห ข้ามรุ่นมาเลย บีหลังตัวหลักน่าจะเป็นออมทัพปพชยา อาจจะมีแคบหมูสุภาวดีลงมาเสริมเรื่องบล็อก หรือไม่ก็ลูกเสิร์ฟกระโดด
แต่แต่แต่ที่น่าห่วงสุดๆ เลยคือลิเบโรมีเอยกัลยารัตน์แค่คนเดียว อันนี้เสี่ยงมากเลยนะ ถ้าเกิดน้องฟอร์มตกหรือเจ็บขึ้นมาจะทำไงอะคะ นี่คือความท้าทายหลักๆ เลย นอกจากเรื่องเฟิร์นที่มาสมทบช้า
ใช่เลยครับ อันนี้น่าห่วงจริง โค้ชด้วงกฤติเดชอาจวิชัยคงปวดหัวน่าดูเลย แต่ก็เชื่อว่าแกคงมีแผนรับมือแหละครับ แต่ยังไงการเจอคู่แข่งระดับ U ยี่สิบเอ็ด ที่เกมมันเร็วขึ้น บล็อกดีขึ้นกว่า U สิบเก้า เยอะ มันคือบททดสอบของจริงเลยสำหรับน้องๆชุดนี้
โอ้โห สรุปคือทั้งกฎสุดโหด ไหนจะแมตช์ชี้ชะตาพรุ่งนี้ที่ต้องเจอเจ้าภาพอีก คือแบบลุ้นตัวโก่งมากเลยอะ
นั่นสิครับ ก็น่าคิดนะว่าเด็กๆ U ยี่สิบเอ็ด ของเราเนี่ย ต้องเจอทั้งกฎเป๊ะๆทุกอย่าง ไหนจะแรงกดดันจากเกมสำคัญที่เจอเจ้าภาพ เสียงเชียร์กระหึ่มแน่ๆเลย พวกเขาจะรับมือกับความกดดันมหาศาลขนาดนี้ยังไงกันนะ เป็นกำลังใจให้เลยครับ
จริงค่ะ ต้องส่งใจไปเชียร์รัวๆเลย ฟังคลิปแล้ว เนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ติดตามคลิปใหม่ๆ จากช่องนี้ได้เลยนะคะ กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ